นึ่งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็เปิดฝาได้เนี่ย สวยไหมครับ กะทิ มันเป็นสังขยา ส่วนลูกนี้ลูกเล็กนะ ก็เนี่ย สวยนะเราทำกินเองให้ลูกให้หลานนะฮะ หรือว่าเราทำกินเองไปซื้อเขาก็แพงอยู่นะ สังขยาเนี่ย มากินกันนะ
ค่ะ
ลูกไหนก่อนดี ลูกเล็ก ตัดเค้ก ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ สวยไหม น่าทาน มากินกันเลย ลุย